สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้เข้ามาที่ Impact นะครับ Impact อ่าเมืองทอง Impact Forum นะครับ โซนนี้ อ่ารีวิวรถขุดจากแดนแผ่นดินใหญ่ครับนะ ถือว่ารถขุดน้องใหม่ก็ว่าได้ ที่ทำทั้งโฉมใหม่แล้วก็ มีให้เลือกกันถึงแปดรุ่นนะพี่น้อง SDLG นะ ค่าตัวไม่แรงโอ้บุงกีสองชั้น รอเหลาเอาการทีเดียวครับนะ นี่สดๆจากแดนแผ่นดินใหญ่บุกเมืองสยาม มีตั้งแต่สามตันครึ่งหกตันแปดตัน แล้วก็สิบสามตันครึ่ง ยี่สิบ เอ็ดตัน ยี่สิบสองตันนะครับ แล้วก็สามสิบแปดตัน ค่าตัวไม่แรงพี่น้อง แล้วก็ท่านใดที่มีเงินดาวน้อยก็ดาวได้ครับหรือว่า จะดาวแบบ ไม่มีดาวก็ได้ครับนะ <laughs> อ่ะ ก็เริ่มต้นนะ อ่าเล็กสุดนี่อยู่มาล้านนิดๆครับนะระระดับ อยู่มาล้านสองครับนะตัวสามตันครึ่งครับ แต่ว่ามีลายไปปิ้งให้พร้อมแล้วก็กระโดดมาจนถึงรุ่นใหญ่ครับนะ เป็นหกตันแปดตันสิบสามตันครึ่ง ยี่สิบเอ็ดตันยี่สิบสองตันสามสิบแปดตันนะครับนะ มีทั้งหกสูบนะครับแล้วก็สี่สูบระดับ ยี่สิบตันนะครับ จะเป็น อี หก ตัวนี้หกสูบน้อง สองหนึ่งห้า เอช นะครับ น่าจะสามล้านต้นๆบุงกี้นี่ หนึ่งจุดหนึ่งครับนะเครื่องดอยน้องปั๊มก็ วี เก้าศูนย์ เอ็น หนึ่งสามศูนย์นะครับ แล้วก็มีตัวตัวสี่สูบนะครับสี่สูบก็ อ่า SDLG อี หกหนึ่ง อี หกสอง หนึ่งศูนย์ เอช นะครับตัวนี้สี่สูบพี่น้อง ตัวนี้สามล้านมีทอนมีกล้องหลัง นะครับกล้องหลังสี่สูบ ความเร็วก็อยู่ อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบสองกิโลวัตต์ครับนะช่วงล่างมาตรฐานแปดสิบนะแท็ก โรลเลอร์เจ็ด carrier สองการ์ดข้างละตัวครับนะ ทุกคันมี ไปปิ้งให้พร้อมนะครับหรือว่า ชุดแยกครับนะ เพียงเราซื้อหัวแยกมาก็ใช้ได้นะครับ อ่ะดูอีกมุมหนึ่ง อันนี้คันบักเอฟเลยเหมาะสำหรับงานเมืองครับ นี่ งานเหมืองงานหิน นะครับสนใจก็ SDLG Thailand หรือว่าสอบถามชาติเจริญทรัพย์ได้ครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ผ่อนได้ดาวได้กันสบายๆครับนะ ท่านใดที่มีงานอยู่แล้วต้องการรถใหม่หลอดไฟ แอล อี ดี ทุกคันครับ กล้องหลังทุกคัน นะ ก็ดูแล้วดูแข็งแกร่งดีครับสำหรับ SDLG ที่จริงก็เป็นรุ่นรุ่นนะครับเป็นรุ่นรุ่นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ นี่ตัวนี้ สามล้านมีทอนพี่น้องรหัสตัวนี้นะ แต่ว่าเน้นว่าสี่สูบอ่า อันนี้ก็หนึ่งสามห้าครับนะ ขนาดสิบสามตันครึ่งแท็กเจ็ดสิบครับมาตรฐาน เครื่องยนต์สี่สูบ โอ้ นั้นก็ แปดตันก็มีน้องแปดตันหกตัน ที่สำคัญก็คือ ผ่อนกันยาวๆดาวกันถูกๆหรือว่าจะฟรีดาวก็ได้ครับ เดี๋ยวผมเปิดเปิดตัวสี่สูบให้ดูหน่อยครับนะ ตัว ตัวเครื่องยนต์สี่สูบแล้วก็นี่ชุดครับ เป็นชุด ตรงนี้ก็เป็น นี่สวิตช์นะครับนี่มีสวิตช์ด้วยครับนะ สวิตช์ตัดแบตเตอรี่ ที่น้ำปัดน้ำฝน นี่น่าจะตู้ มีระบบไฟนี่นะ control อยู่นี้นะครับ ชุด control ชุดแพอยู่นู้นน้องแพ แพอยู่นู้นครับ เดี๋ยวดูระบบหม้อน้ำเป็นยังไง ระบบหม้อน้ำรอเย็นครับโอ้นี่หม้อน้ำใหญ่ นี่ครับนี่ก็ชุดแอร์อยู่ตรงนี้ถอดง่ายครับนี่เวลา อ่าจะซ่อมบำรุงครับนี่ง่ายๆเลย แบตเตอรี่วางตรงนี้ครับสองก้อน สองก้อนตรงนี้เลย อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูเครื่องนะครับนะชุดเครื่องนี่หม้อน้ำใหญ่มาก ตัวนี้ สามล้านมีทอนครับนะ แต่ว่าเป็นเครื่องสี่สูบนะสี่สูบของมันเร็ว น่าจะประหยัดต้องประหยัดอยู่แล้วแหละนี่โครงสร้างเฟรม เฟรมนะครับนี่ เป็นตัว X เลย สวยครับออกแบบได้ตัวเดินใหญ่ ตัวเดินใหญ่โครงสร้างก็มาตรฐานครับนะมาตรฐานเลย นี่ครับ สุดยอด ดูห้องเก๋งเนาะ นี่ผมเปิดนี่ตรงนี้นี่ SDLG เปิดให้ดูเลยนี่ครับโอ้มีกล่องกุญแจให้นะ นี่ครับ ว่างขวาง ซันรูทก็มีน้องข้างบน <laughs> นี่ ใหญ่ครับใหญ่ ทรงข้างในใหญ่ดี นะ นี่ดูดูดูหน้าปัด นี่เปิดนะไม่ได้เปิดนะ นี่โชว์เครื่องจักรก็ตัวนี้น่าสนใจครับนะสามล้านมีทอน เดี๋ยวพาไปดูเครื่องเขาหน่อย โอ้ดูชุดแพรน้อง ชุดแพรก็ โอ้ สายเยอะไหมไม่เยอะครับนะ แล้วก็โปะสวิง นี่ กว้างมากเลย นี่ครับ ดูแลง่ายถอดง่ายโอ้ โล่งมากครับโล่ง ข้างบน เดี๋ยวพาดูเครื่องครับ มา ดูเครื่อง รหัสของเขาก่อน นี่โล่งมากนี่ โล่งจริงครับ ดูแลง่ายนี่ถอดง่าย ถ้าใช้ไปสัก นานๆเป็นสิบปีครับนะ เดี๋ยวดูคันอื่นก่อนครับนี่ สนใจ SDLG SDLG Thailand นะครับหรือว่าสอบถามชาติเจริญทรัพย์ได้ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง ครับนะ ฟรีดาวก็ได้พี่น้องไม่มีปัญหาคันเล็กคันใหญ่ มีให้หมดเลย โอ้เมื่อกี้นี่ เด็ดจริงๆครับนะ ปึ๊บ ร้อยสามห้าพี่น้องอยู่ที่สองสองต้นๆนะครับสองสาม นะครับ โอ้มี เหล็กสามแฉกด้วยครับนะอืม กล่องละ สอง สองจุดสามล้านนะครับ นี่ครับเดี๋ยวพามาดูเครื่องหน่อยดูเครื่องยนต์พี่น้องนะครับ บี เอฟ ซี เอ็ม นะครับถ้าเป็นหกสูบก็ บี เอฟ หก เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง สาม อ่าตัวนี้อยู่ที่ร้อยหกสิบ ประมาณร้อยหกสิบสามแรงม้าครับนะ สี่สูบ โอ้ดูเขา ตรงนั้นจะเปิดเครื่องนิดเดียวครับนะฝาเปิดเครื่อง พัดลมใหญ่ ตัวนี้น่าสนใจพี่น้องศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง อ่า สามล้านมีทอนครับนะ นี่มันมันดีตรงนี้ครับดีตรงนี้แล้วก็ ผ่อนกันยาวๆครับนะ ฟรีดาว ได้ ชุดแพ้ โอเคครับ นี่ครับสวิง อ่าตัวนี้หกสูบนะพี่น้องหกสูบก็ เป็น บี เอฟ หก เอ็ม รอครับสวย สามน่าจะสามต้นๆครับนะค่าตัวของเขา หนึ่งจุดหนึ่ง คิวครับ สนใจก็ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สองหรือว่าจะเป็น SDLG Thailand ครับนะ จัดให้ เดี๋ยวต้องเปิดเครื่องดูหน่อยครับ จะพาเปิดเครื่องดู เดี๋ยวดูชุดอ่า ชุดหม้อน้ำครับ โอ้ก็จะเหมือนสองหนึ่งศูนย์ เอช เหมือนกันครับนะ นี่ครับ นี่ตัวตัดนะครับสวิตช์ตัด ที่ปัดน้ำฝนชุดแพอยู่ข้างใน ชุดแพ ค่อนข้างจะ ไม่ ไม่ใหญ่นะน้องดูแลง่ายนะครับสายถ้านับก็ ไม่กี่สายครับนะ ถอดง่ายถ้าอัดสายไฮดรอลิกเมื่อใช้ไปสัก สิบปีหรือ หรือห้าปีอัพนะครับ มีการซ่อมบำรุงก็จะง่าย โอ้ สวยครับสวย เอ๊เขาเปิดเครื่องหรือเปล่าจะพาไปดู ช่วงล่างปกติครับแท็ก แปดสิบนะพี่น้อง เฟรม roller นี่เดี๋ยวนับก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะ สองหนึ่งห้า roller แปดนะ นะครับ roller แปด นะ เดี๋ยวไปนับไอ้ตัว ตัวสี่สูบอันนี้หกสูบนะพี่น้อง อ่ะ นี่ครับ roller เจ็ด carrier สอง กล้องหลัง สุดไปเลยครับนะ สามล้านมีทอนครับ จำรหัสไว้นะพี่น้องแล้วก็สี่สูบ มีลายแยกหรือว่าไปปิ้งให้พร้อมทุกคันครับนะบุงกีสวย อืม หรือว่าถ้าท่านต้องการเล็กๆหรือใหญ่ๆน้องเนี่ย สามเจ็ดห้าครับ งานเหมือง สุดๆไปเลย สอบถามได้ครับศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง หรือว่าจะสอบถามที่ SDLG Thailand ครับ ตัวนี้นี่สี่สูบนะ ตัวนี้คันเล็กนะพี่น้อง คันเล็ก อ่า อี อาร์ หกสามหก เอช นะครับ ชื่นชอบก็จัดไป วี ไอ พี ครับ ตู้แอร์ ใบมีดดัน roller สี่ carrier หนึ่งครับ แท็กอยู่ประมาณสี่สิบครับนะ ก็ใช้งานได้เลยตัวนี้ ล้านต้นๆนะพี่น้องล้านต้นๆอ่ะ เดี๋ยวว่าจะเปิดเครื่องให้ดูหน่อยเดี๋ยวหากุญแจก่อนครับ เห็นบอกว่าดูน้ำหนักเขาตั้ง จริงแล้วสี่ตันครึ่งนั่นนี่ นะครับน้ำหนัก ประมาณล้านสองครับนะ อ๋อ โอ้เครื่องยนต์ยันมาพี่น้อง เครื่องยนต์ยันมาครับนะ ยันมา ที เอ็น วี แปด นะครับ เครื่องยนต์ยันมาตัวนี้ ยนต์ยันมาไดเรกครับนะ ไดเรกอ่ายี่สิบเจ็ดจุดสามแรงม้าครับเนี่ย นะเล็กๆ จัดไปน้อง สนใจก็ท่านใดที่ชื่นชอบรถนะครับ รถขุดเป็นชีวิตจิตใจหรือว่า อยากจะเอาไปใช้งานนะครับ ก็ มาดูมาชมได้หรือว่า สอบถามมาได้ครับ นี่ครับ SDLG Thailand Leasing Service นะครับ ภาษาอังกฤษนี่พอได้น้อง ที่เหลือไม่ได้เลยเฮ้เดี๋ยวพาไปดูปั๊มนะ ปั๊มตัว ตัวสี่สูบนะพี่น้อง นี่ครับ วี เก้าศูนย์ เอ็น หนึ่งสามศูนย์ สามล้านมีทอนครับ ตัวนี้น่าใช้น้องน่าใช้โดยรวมแล้วนะ ก็ค่าตัวไม่แรงครับ สนใจสอบถามได้ครับ หรือเข้ามาดูได้ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator Truck สิบสี่ นาทีเดี๋ยวจะเบื่อกันครับ ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ